นี่ฮะบรรยากาศตอน ประมาณ เจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยววันนี้ครับหลวงตาก็จะเดิน ธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียน หนองหญ้าปล้อง นะ อำเภอบัวใหญ่ครับแล้วก็ นี่หลวงตาก็ ไปทำภารกิจส่วนตัวครับ นะแต่ต้องรออีกสัก ครู่ครับ ขอตัดคลิปครับขอตัดคลิปก่อนเพราะหลวงตาไปทำภารกิจนะครับ นะไปทำภารกิจก็ขอตัดคลิปก่อนเป็นเพราะมันเป็นคลิปสั้น ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะที่ตรงเนี้ยอำเภอ ที่โรงบ้านห้วยยางเนี่ยสัญญาณ อินเทอร์เน็ตไม่ไม่แรงพอครับอัพคลิปช้ามากครับเรื่องอัพคลิป ขอเป็นคลิปสามนาที ครับช่วงนี้หลวงตาเดินมาไม่ทันได้ออกจากลานโรงเรียนนะครับนี่ฮะบรรยากาศ ยังไม่ได้ออกเพราะว่าต้องเข้าไปทำภารกิจนิดหนึ่ง เดี๋ยวหลวงตาก็ออกถ้างั้นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ผมขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูคลิปต่อไปเลยครับนะคลิปต่อไปเลย